ทำคลิปวิดีโอเพื่อช่วยพ่อของคุณ คุณพ่อของคุณนั้นป่วยด้วยโรคสุดอันตรายและจะมีชีวิตเหลืออยู่เพียงแค่1 ปี ตัวของคุณนั้นได้รับแรงบันดาลใจในการทำ content creation เพื่อที่จะสร้าง channel หาเงินไปช่วยเขา พ่อของผมป่วย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ช่องนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและพ่อด้วย แต่เดี๋ยวนี่เราโดนหลอกหรือเปล่า ดูคุณพ่อยังรวยคุณผู้ชมใส่ gold chain rich
คุณจะช่วยพ่อของคุณได้หรือเปล่า
ผมว่าช่วยได้แน่นอนนะครับ ถ้ากูนั้นเอาสร้อยของพ่อนั้นไปจำนำเว้ย และเอาเงินนั้นไปเป็นค่ารักษา
คุณพ่อของคุณนั้นดูไม่ค่อยดีเลยนะ ดูเหมือนว่าเขานั้นจะเป็นโรคพิการทางการเงิน
What the heck เดี๋ยวโลกนั้นมันคืออะไรนะ
ถ้าเกิดเขานั้นไม่ได้เงิน50 ล้าน ตามกำหนดแล้วแล้วก็เขาจะต้องตาย
ปล่อยเขาตายไปเถอะเอาจริงๆเดี๋ยวสิ คุณคิดว่าผมจะหาเงิน50 ล้านมาได้ยังไงนะ
เออนั่นมันเรื่องของมึงเพื่อนไม่ใช่เรื่องของกู
บ้าที่สุดเลยทำไมฉันถึง แกเป็นใคร นี่ไม่ใช่มาคารอฟตัวจริง แต่เป็นมาคารอฟในเวอร์ชั่นตัวปลอมเสียงปลอม คือตัวจริงรวยไปแล้วไงนะ ตัวจริงสามารถรักษาพ่อได้แบบสบายใจละ แต่ตัวปลอมในโลกคู่ขนานของเขานั้นยังไม่มีหาอะไรเลยนะครับ ยังทำ YouTube ไม่ประสบความสำเร็จ และที่สำคัญยังเกาะพ่อแม่กินอยู่ และตอนนี้เขานั้นอายุจะ 40 แล้ว ใช่เอาล่ะ เริ่มอัดเกมได้ น่าจะต้องพยายามต่อไป ได้เวลาสร้างคลิปจากคอมเมื่อ 30 ปีก่อน ปี 1990 ยัดเข้ สร้างวิดีโอเลย Call of Roblox เรียบร้อย เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนึงนะ โอ้ภาพไปอย่างกากเลย นี่กำลังถ่าย footage อยู่นะครับ ว้าว เป็นหน่วยพล sniper เว้ย ดักซุ่มยิงไกลๆ เฮ้ย มีเสียงอะไรออกมาด้วยนะน่ะ โอเค อัดเสร็จแล้วนะครับกำลังตัดต่ออยู่ คอมไม่ crash ก็บุญตายหาแล้ว ตัดต่อเสร็จแล้วเรียบร้อย ใส่ชื่อคลิปของเรา my first video description help me and my father XD เอาจริงๆนะมึงจะหมดความน่าเชื่อถือเพราะมึงเติม XD เนี่ยแหละ เรียบร้อย ปล่อยไปเลยครับผม ได้เงินเยอะมาก ว้าว อีกไม่นานกูคงช่วยพ่อกูได้อะไรอย่างเงี้ย What do you mean Subscribe 1.22 1 คนครึ่ง ใครเป็นคน sub กูแบบครึ่งคนวะ ว้าว Amazing มากแป๊บนึงกูปิดคอมกูเลย จังหวะนี้ตัวช่วยต้องมาแล้วนะครับ เงินคูณ 2 อยู่ไหนวะ 30 นาทีเองเหรอ จะบ้ากะละมัง อะ เงินคูณ2แล้วก็คูณ2 sub ทำงานเร็วกว่าเดิมด้วย Brofist ของ PewDiePie Brofist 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 นี่ขนาดลดราคาแล้วนะเนี่ย ยัง 499 จะบ้าเหรอ ตัดต่อแบบทันทีนะครับ เราซื้อตรงนี้ไปด้วย จริงๆ ผมอยากจะได้ skill นี้มากเลยคือตัดต่อแบบทันทีเนี่ย ดูความเร็วของ Roblox ใช้เวลาอัดเกมแบบรวดเร็วภายใน 7 วินาที เนี่ย what the amogus เอาล่ะปล่อยคลิปวิดีโอไป คืออันนี้มึงเบิ้ลเงินให้กูเหรอวะทำไมมันน่าสมเพชจังวะแป๊บนึงขออัปเกรดก่อนได้ไหมอะ อัปเกรดยังต้องใช้แบบ1เหรียญ ผมอัปเกรดอะไรดีวะ Better Quality ใช่ คลิปกูคุณภาพดีกว่าเดิม ขอร้องเอา 15 sub ไปให้ผมเถอะนะ 15 sub จะได้เปลี่ยนเกม yes เปลี่ยนเกมใหม่ได้สักทีหนึ่ง Cheese Tycoon ตามหลักการแล้วผมควรที่จะต้องได้เงินเพิ่มขึ้น มัน0เหรียญอะอะไรคือทัวร์0เหรียญ คือกูทำวิดีโอแล้วกูได้เงิน0เหรียญเพื่ออะไรเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย Our moderation team ของ YouTube นะครับ เจอ copyright ว้าว นี่กูต้องเสียตังค่าปรับการจ่ายลิขสิทธิ์ด้วยเหรอวะเนี่ยต้องจ่ายนะครับ ไม่งั้นโดน copyright strike ไอเวเน่เพิ่มการโฆษณาเข้าไป ผมไปทำอาชีพอื่นได้ไหม เอาจริงๆกูทำงานแมคโดนัลล์กูยังได้เงินเยอะกว่านี้เลยนะ ไม่ทำแล้วยูทูบเบอร์กูพูดจริง แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ผมมี sub 30 แล้วเว้ย ผมสามารถอัด Call of Roblox 2 ได้แล้วนี่เป็นภาค 2 ดูความโด่งดังของภาคที่ 2 คุณผู้ชม ได้เงินมาเท่าไหร่ ว้าว golden เลยเหรอเนี่ย ว้าว ระดับ golden คุณผู้ชมครับ ได้เงินยังไม่ถึง1เหรียญเลย ว้าวว้าว1เหรียญแล้ว2เหรียญแล้ว นี่คุณต้องกรี๊ดไหมเนี่ย
กรี๊ดสิครับ ไม่ต้องกลั้นเอาไว้
เราได้เวลาจ้างเพื่อนมาแล้ว นี่กูจ้างเลยนะคุณยายแก่ใกล้ตายมา brainstorming นะครับ ตอนนี้กำลังคิดไอเดียอยู่ เร็วๆกำลังถ่าย Call of Roblox ว้าว เยี่ยมไปเลย นั่นไงกูว่าละเรื่องแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นคุณผู้ชม แก ตื่นมาเดี๋ยวนี้ ผมเพลียกับเกมแบบนี้นะครับก้าวแรกเป็นก้าวที่ยากเสมอเว้ย และมันยากมากๆ กับการที่ผมนั้นจะเก็บเงินได้แต่ละเหรียญ <sighs> และมันยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับ เมื่อพวกนี้มันนอนหลับอย่างนี้ เอาล่ะตอนนี้ผมมี 40 กว่าบาทนะครับ เราเปิดชั้นใต้ดินก่อน อ๋อชั้นใต้ดินก็เป็นที่ที่ให้เรานั้นมาจ้างเพื่อนอีกอยู่ดี ตอนนี้คุณภาพช่องผมมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ผมมียอด sub 5,000 และครึ่งหมื่นละ แต่เงินนี่ยังอยู่ ในสถานะที่เรียกได้ว่ายังบัดซบอยู่ไหนๆยอด sub เราก็เยอะแล้วนี่นะครับ เราสามารถอัด Craft My ได้ ไม่ใช่ Minecraft guys this is Craft My ใช่ what the hell My God ชื่อ Minecraft มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับทำไมเพื่อนเราเว้ยมันชอบอัดเกมที่มันไม่ดังวะพวกมึงไม่มาอัด Minecraft อะอัด Minecraft แล้วมันได้เงินเยอะนะเว้ยแต่ว่าเพื่อนเราเดี๋ยว ผมได้ยินเสียงคนนอนหลับ ดีมากเจ้าพวกทาสทำงานไป เงินทุกบาททุกสตางค์จะเข้ากระเป๋ากูแค่คนเดียวนะครับผมจะเอาไปรักษาพ่อของผมพ่อของผมนั้นสำคัญมากกว่าชีวิตพวกแกถึงแม้ว่าท่านจะป่วยด้วยโรคที่เรียกได้ว่าส้นตีนมากๆเป็นโรคพิการทางการเงิน <laughs> แต่ว่า พ่อกูสำคัญกว่านึกออกไหมดูยอด sub คุณผู้ชมจะขึ้นแสนเลยเว้ยเอาว่ะ Silver Play Button กู แป๊บนึงนะอัพตรงนี้ก่อนอัพความเร็วติด speed อินเทอร์เน็ต กูอัพแม่งหมดเลยแล้วกันนะผมสัมผัสได้คุณผู้ชมสัมผัสได้ถึงเงินที่ก้าวกระโดด จากปกติเก็บแค่แบบทีละเหรียญแม่งก็เหนื่อยตายห่าแล้วนี่กูจ้าง manager มาเลยใครหลับนะพวกมึงเจอ manager กูโอ้โหแม่ง วิ่งลงไปตบถึงด้านล่าง <laughs> แม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแม่งตบกูด้วยตบมาคารอฟตัวจริง สร้างห้องครัวให้แล้วนะใครหิวก็สามารถมาเวฟข้าวกินตรงนี้ได้แต่ส่วนใหญ่จะมีแต่มาม่านะครับ Silver Play Button โอเคได้มาแล้ว ต่อไปเป็นโกได้มาแล้วเฮ้ยมี Xbox ด้วยเว้ยเฮ้ยมีพลัชชี่จัดไปเลยสร้างโต๊ะกินข้าวขึ้นมาด้วย แล้วนี่อะไรเนี่ย Mister Rock ใช่ก้อนหิน
Hi.
มีเขาไว้และอุ่นใจเจ้าหมอนี่จะคอยยืนดูพวกคุณทำงานอยู่ห่างๆนะครับใช่ห้ามหลับ อันนี้อะไรวะเนี่ย จ้าง manager คนที่2เข้ามาคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมดูนี่ดิผมอัดนะครับความเร็วอินเทอร์เน็ตแม่งจนเต็มแล้วเว้ยโหอัพโหลดเร็วมากคุณผู้ชม Better Quality จัดไปคลิปกูคุณภาพดีสุดๆอัดหนักๆเลยเพิ่ม ad เข้าไปด้วยนะครับ ยัดตังให้กับมาร์คซักกระเบือในการลง ad ใน Facebook เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะเว้ยแม่งดูดิดูยอด sub คุณผู้ชม จะ20 ล้านแล้วเนี่ยDiamond Play Button สุดยอดมากเดี๋ยวผมจะใช้เงิน 100,000 นะครับ เพื่อซื้ออะไรวะเนี่ยการรับรองของคุณแม่ โอ้โอ้ว้าวคุณแม่รวยเลยรวยเลยอย่างงี้ โอ้ Filming Studio โว้เย็ดแค่นี่มันคืออะไรเนี่ย โห การถ่ายทำแบบมี production ไอ้พวกนี้ก็สร้างเงินได้เหรอวะนี่เจ๋งนะเนี่ย โหมีเงินหลักล้านแล้วเนี่ยหลักล้านแล้วแต่คูณ2กูหมดเดี๋ยวมันต้องเติมเงินเพิ่ม รวยไม่ไหวแล้ว ดูเงินดิ สุดยอดเลยว่ะ เอาล่ะอันนี้ทำไมผมต้องมาซื้อ dropper ด้วยวะ เฮ้ย เกมนี้จู่ๆกลายเป็นเกมแนว tycoon ไปแล้วคุณผู้ชม Merch Dropper อ๋อ มันสร้าง Merch โอเคโอเคโอเคคุณผู้ชมของพวกนี้นะครับจะเป็นพวกแบบกางเกงมันพวกเสื้ออะไรประมาณนี้นะ นี่ใช่จริงๆด้วยขายเสื้อเว้ยเพื่อเป็นการหาเงิน
โอเค
ตอนแรกก็นึกว่าจะเก็บเงินยากนะครับพอจังหวะที่มันง่ายมันก็ง่ายเลยเนี่ยยอด sub กูนำ PewDiePie ไปแล้ว จ้าง manager มา จัดไป นี่ยังต้องขยายเหรอผมไม่ขยายแล้วนะคุณผู้ชมผมมีเงิน50ล้านแล้วเนี่ย นี่มันเกินต้านทานละแม่งเลยมาแล้วนี่หว่า ซื้อเลยนะครับ เดี๋ยวเสียงแม่งตีกันยับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะฉันกำลังจะตายนี่นะเหมือนหมอคนนี้เขาครับผมมีข่าวจะมาบอกนะครับไม่ลูกของคุณนั้น มีเงินที่จะเอามาช่วยคุณเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยไอ้ด้านบนนี่มึง แป๊บหนึ่ง Shut up เป็นไงล่ะพ่อพ่อจงภูมิใจในตัวผม เอาละไหนดูหน่อยพ่อเขาจะพูดอะไรดอทดอทดอทเฮ้ย พ่อพูดอะไรสักอย่างนึงดิว้าวนี่มันสุดยอดไปเลยมันต้องสุดยอดแล้วอุตส่าห์หาเงินมาขนาดนี้ <laughs> เรียบร้อยน่าจะรักษาหายนะครับคุณผู้ชม จากอาการ พิการทางด้านการเงินเรียบร้อยพ่อผม เป็นไงสุดยอดป่ะแต่งตัวสุดสแวกดูว้าวรวยเลยลูกกูรวยนะกูใช้เงินลูกกูว้าวดูซะก่อนไอเด็กน้อยดูเงินที่ลูกกูหามาระดับพันล้านว้าวรวยไม่ใช่เงินกูเลยแม้แต่บาทเดียวผมไม่แคร์แล้วอ่ะผมมีเงินระดับพันล้านแล้วอ่ะ ดู สามารถซื้อได้ทุกอย่างอ่ะนึกออกไหม ทุกอย่างที่ใจต้องการมันยังไงอ่ะ โอ้ รวยเกินไปคุณผู้ชม rebirth เถอะอย่างนี้จุติเลย ดูนี่ Amethyst Play Button นะครับนี่เป็น Play Button ของ YouTube ที่ทำมาจาก Amethyst แท้ 100% แปะไว้ตรงหน้าบ้านนี่แหละกลัวคนอื่นจะมองไม่เห็นดังเกินว่ะ rebirth ใช้เท่าไหร่ 3.5 billion easy แต่ เราควร rebirth ดีไหมวะ นี่มันความพยายามทั้งหมดของกูเลยนะเว้ยเป็นชั่วโมงไม่ rebirth แล้วกันนะขอเป็นคนดังแบบนี้ต่อไปดีกว่าก็จบกันไปแล้วนะครับถือว่าเป็น good ending มากๆสำหรับเกมเกมนี้คุณได้รับข้อคิดอะไรจากเกมนี้อย่าลืมที่จะพิมพ์คอมเมนต์บอกผมมาด้วยข้อคิดที่ผมได้จากการที่ผมเล่นเกมนี้ก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นใช่มันอยู่ไหนมันก็อยู่นั่นแหละ